ปาฏิหาริย์ขนมปังทองคำ บทพิสูจน์คำนิยามที่ว่า ถ้าเรากล้าทำสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับเราเอง ยังคงเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย อันเกิดจากการรู้คุณค่าของบุญ และตั้งใจทำบุญถูกเนื้อนาบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ดังที่คุณสุทัศน์และคุณเบญจวรรณ นันชัย เจ้าของบริษัท เอ็น ซี เอส Go Bread จำกัด ได้ประสบกับตนเอง
เรื่องของอานุภาพบุญนี่เป็นเป็นเป็นเรื่องจริง แต่ก่อนเราก็ไม่เข้าใจว่าทำบุญแล้วได้อะไรก็เหมือนกับคนทั่วไปนะครับที่ตรงนี้ ครั้งแรกเนี่ยทำบุญห้าร้อยบาท เราก็ทำโดยที่ว่าทำเสียให้ได้ เพราะมีคนมาบอกบุญ แต่เราก็คิดในใจว่าเออเขาบอกว่าทำวัดไหนไม่เท่าวันนี้ เราก็เออทำเผื่อฟุก <laughs> ทำไปใช่ไหมเผื่อว่าเออ อย่างน้อย ก็ห้าร้อยบาทมันก็ไม่ได้มากมาย อย่างน้อยทำไปเพื่อว่าเผื่อฟุกได้อย่างนี้ถ้ามีจริงก็อาจจะดี แต่หลังนั้นมาก็มันมันก็ดีขึ้นโดยที่เราไม่รู้สึกตัว จากทำงานก็ก็ห้องเล็กๆ นั่งปั้นขนมอยู่ทำอะไรอยู่ ก็เริ่มขยายงานได้ เริ่มขายดีขึ้น ธุรกิจก็เริ่มไปดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าวัด หลังนั้นมีกัลยาณมิตรมาบอกว่าไปวัดนี้ดี แล้วว่าเอ๊ะแต่ก่อนเราเคยทำไป แต่เราก็ไม่คิดไม่คิดไม่ได้หรอกตรงนั้นใช่ไหมก็เคยทำไป เราคิดย้อนว่าเอ๊ะก็เคยทำไปนี่วันนี้ ทีนี้ก็เริ่มเข้าวัด เราก็เริ่มรู้จักกับหลวงพี่ คือการที่เข้าวัดทำบุญได้นะต้องมีกัลยาณมิตร คอยประคับประคอง คอยดูแลเราว่า เออ บางทีเราคิดหยาบอยู่ ไปทำไปวัดบ่อยก็เบื่อ มันไม่เห็นอะไรดีขึ้น เพราะอาจจะใจร้อน ส่วนมากคิดเป็นคนซื้อหวยอะซื้อต้องถูกลักษณะนี้ใจร้อนเรื่องบุญกับเรื่องแบบนี้มันแตกต่างกัน อยู่ที่ความศรัทธาและความเชื่อมั่นด้วย แล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดี ก็คอยบอกเราตลอด
จากจุดเริ่มต้นที่แทบไม่มีอะไรเลย จนกลายมาเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายขนมปังโกเบรดที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ที่คุณสุทัศน์บอกกับเราว่า เคล็ดลับของความสำเร็จไม่ใช่เพราะหนึ่งสมองสองมือเพียงอย่างเดียว
การทำบุญที่ดีนั่นน่ะก็เหมือนการทำทำนาบนนาที่ดี ถ้านาที่ดีดินดี เราไปทำ ผลมาก็ดี แต่ดินไม่ดี เราไปทำ ผลมาก็ไม่ดีตามสภาพ เหมือนเราเข้าวัดธรรมกายบอกตรงว่าเข้าไปแล้วเนี่ย คำสอนแต่ละอย่าง คือชัดเจน ทำให้เราเข้าใจ เรื่องทำบุญแล้วได้อะไร อ่ะ เราทำบุญเราอยากได้อะไรก็อยากได้บุญ เมื่อเข้าวัดแล้วเนี่ย ธุรกิจเราก็ดีขึ้น ยิ่งเราทำบุญเท่าไหร่ใหม่ๆไม่เชื่อมั่น เราก็ทำเท่าที่ว่า แค่ทำได้ ทำเท่าที่แค่ว่าเราทำแล้วเราสบายใจเราก็ทำ แต่สบายใจแล้ว ธุรกิจเราดีขึ้น อะไรเราก็ดีขึ้น ลูกน้องเราก็ดีขึ้น ตอนหลังมาก็เลยว่าเออ ทำบุญก็มีหลายระดับ ถ้าเราอยากจะ ทำบุญแล้วส่งผลให้ดี ให้ให้ชัดเจนให้ปลื้มสุดๆให้ผลบุญมาส่งมาเร็วแรงเต็มๆเราก็ต้องทุ่มสุดใจ แต่เราทำบุญทำแค่เสียให้ได้มันก็ได้มาแค่เสียให้ได้ แต่ทำบุญหมดใจจนน้ำหูน้ำตาไหลหรือว่าปลื้มสุดๆอะ สิ่งที่กลับมาก็จะสุดๆเหมือนกัน ตรงนี้คือคือคือข้อข้อสำคัญ นะครับผมก็ทำมาเรื่อยๆจนดีเรื่อยๆขยายมาเรื่อยๆไปเจอเพื่อนเพื่อนบอกว่าทำบุญแล้วหมดตัวนะ ผมบอกถ้าหมดผมก็ไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ผมยิ่งทำผมยิ่งมีเยอะขึ้นดีขึ้น เราตั้งเป้าอะไรก็ได้ขึ้นชัดเจนขึ้น ตรงนี้ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคน ว่า บุญเราทำเราได้
การตัดสินใจทำในสิ่งที่ยากยิ่งครั้งสำคัญในชีวิต ก้าวแรกดูเหมือนจะลำบากแสนเข็ญ แต่เมื่อก้าวข้ามอุปสรรคด่านแรกไปได้แล้ว ก้าวต่อไปดูจะเป็นเรื่องง่ายอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งคุณสุทัศน์ได้เล่าถึงบรรยากาศการสร้างบารมีสวนกระแส ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจและสังคมที่ผันผวน ที่ต้องทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจอย่างมาก แต่สิ่งที่ได้รับกลับมานั้น ช่างคุ้มค่ากับการตัดสินใจอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ตอนนี้เช็คไม่เคยเด้ง ก่อนนะเช็คเด้ง ทำงานทำงานเยอะ แต่เช็คทำไมเด้งแต่ก่อน แต่หลังทำงานน้อยลงแต่เช็คไม่เคยเด้ง เพราะว่าเศรษฐกิจ ดี
จะเป็นยังไงก็
จะเป็นยังไงก็เรื่องของเศรษฐกิจเหมือนพระเดชคุณหลวงพ่อท่านบอก เลยจำใส่ใจเลย อันนั้นมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ นี้ เรื่องของบุญคนละเรื่องกันอย่ามาปนกัน ทุกคนก็คิดนะว่าเออเศรษฐกิจไม่ดีปีนี้ทำบุญน้อยหน่อย
เป็นข้ออ้างได้
เป็นข้ออ้าง ตั้งแต่พระเดชคุณหลวงพ่อบอกว่าเออ นั่นเป็นเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีก็เรื่องเศรษฐกิจไปแต่บุญก็เป็นของบุญของเราไป งั้นไม่เกี่ยวกัน ตอนนี้การทำบุญเลยไม่มีข้อกังขา ไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแม้ มีแต่ตั้งเป้าอย่างเดียวว่า
จะทำเท่าไหร่
จะทำเท่าไหร่เพิ่มขึ้นด้วย ตั้งแต่ทำบุญมาก็คือเพิ่มขึ้นตั้งเป้าเพิ่มขึ้นตั้งเป้าเพิ่มขึ้นตั้งเป้าเพิ่มขึ้น เพราะงั้นบุญตรงเนี้ยจะจะรองรับเราให้เจริญเติบโตขึ้น ยอดขายก็จะสูงขึ้น ธุรกิจเราก็จะก้าวหน้าขึ้น
หลวงพ่อ
ถามหนี้เรามีไหมแต่ก่อนก็หนี้ก็มี แล้วก็อะไรอะ ตอนใหม่ๆที่เหมือนก็เคยบอกว่าทำบุญกับหลวงพี่บอกบุญแล้วก็เอาเงินทำบุญหลวงพี่เลย กลับมาเอนี่เรายังไม่จ่ายทำไมเราไม่เงินนี้มาใช้นี่ก่อนเนาะ <laughs> คิด แต่คิดไปคิดมาคิดย้อนหลังสิแต่ก่อนเราไม่ทำบุญเราก็เอาเงินไปใช้นี่แต่ถามว่าทำไมเรายังแย่อยู่
เออ
เราก็ไม่ดีขึ้น
ทอง
แต่หลังจากที่เราตัดใจเหมือนมีทองอยู่อะ
ทองถวาย
ปลื้มสุดๆคือเนี่ย
น้ำตาไหล
น้ำตาไหล เอาทองทำบุญหมดเลย ทองมีเท่าไหร่ก็ทำหมด
แถมชวนน้องด้วย
บุญอะไรช่วยเล่าให้ฟัง
บุญ
บุญหล่อหลวงปู่
เอาโมดูลนี้
โมเอาโมดุลก่อนใช่ไหมตอนนั้น
โมดูลก่อน
อืม
ก็
ตอนโมดุล
โมดูล นี้เคสนี้ออกที่ไต้หวันเหมือนกันก็เอาไปถวายก็คืออยากจะทำให้เต็มโมดูลอ่ะมันไม่มีกำลังมันไม่พอมันสุดกำลังของเราในตอนนั้น มันก็ได้แค่ประมาณ
ได้สอง เอ็ม กว่า ตอนนั้นจะสอง
หนึ่งจุดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งจุดเจ็ด เอ็ม
อ่าแล้วก็มา สองจุดห้า มันต้องเรียงตาม
อืม
step นะ
นี่แต่
หนึ่ง เอ็ม อ่ะ หนึ่ง เอส ของ
หนึ่ง เอส
หนึ่ง เอส หนึ่ง เอ็ม แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็มา สองจุดห้า แล้วก็มา ห้า เอ็ม แล้วก็มา ห้า เอ็ม กว่า ห้า เอ็ม กว่านะแล้วก็ปีนี้ ห้า เอ็ม ก็คือทำแล้วมันก็ step มันขยับขึ้น ก็ทุ่มทุกบุญทุ่มอย่างเช่นโมดูลเราอยากจะให้มันถึงแต่มันไม่ถึงแต่เราก็ทำไงสมบัติที่มีทั้งหมดก็ทุ่มไปหมด
ก็ทุ่ม มีก็ทุ่ม คือทองเนี่ยเอาเก็บไว้เพื่อจะเอาไปจำนำเวลาที่เงินขาด
เวลาฉุกเฉิน อย่างเช่น
แต่ก่อนเนี่ยเขาเข้าออกลงจำนำอ่ะ คือแต่ก่อนเราคิดว่าทองเนี้ยก่อนเนี้ย
เอาไว้
เอาไว้เอาไว้
เผื่อ
เงินขาดเงินเหลือเผื่อไว้ มันก็จะเผื่องี้มันก็ไปจำนำตลอด
ตัดทิ้งเลยไม่เอา
ตอนหลังมาทุ่มโมดุลเลย ตอนหลังมาก็ไม่เห็นจำนำทอง
ไม่มีไม่ไม่
ไม่จำเป็นต้องเอาอะไรจำนำ
ไม่จำเป็น ก็มี
แล้วก็มีปัญหาไหมไม่มีปัญหา
ไม่มี ไม่มีไม่มีสะดุด
ไม่มีสะดุด
สะดุดสบาย
มันเป็นเรื่องที่แปลก แปลกมากสำหรับชีวิตถ้าถ้าไม่คิดไม่แปลกนะ
ไม่สังเกตก็ไม่แปลกไง
ถ้าไม่สังเกตก็ธรรมดาแต่ถ้าสังเกตแล้วถ้าคิดแล้วเออ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ก่อนก็ทองนี่ก็วิ่งเข้าวิ่งออกแล้วจำนำตอนหลังเราตัดใจ ถวาย
เหมือนที่ดินที่กรุงเทพก็เหมือน
อืม
ห้า เอ็ม มันอ่ะ ห้า เอ็มนั้นอ่ะ
ห้าเอ็มที่ดินนั่นก็เหมือนกันเดี๋ยวก็เข้าแบงค์ ที่ดินที่ขายแล้วถวายอ่ะ
อธิษฐานอ่ะอธิษฐานขอยายอ่ะอาคารร้อยปียาย
อ่า แต่ก่อนนั้นก็นี้ก็เข้าแบงค์
เอาไว้ยามฉุกเฉิน
ยามฉุกเฉิน สุดท้ายอธิษฐานเขามาซื้อตอนแรกว่าจะทำออฟฟิศ
เขียนแบบเสร็จแล้วอืมจู่ๆก็
เขียนแบบเสร็จ น้องไปเขียนแบบเสร็จมีคนโทรมานี่อยากทำบุญพอดี
ใจตรงกัน
แล้วจะซื้อด้วยจะเอาด้วยที่ข้างๆนั้น
ก็ขายถูกอ่ะ
ถูกกว่าเยอะนะ
ไม่เอา
คือที่ข้างนั้นขายตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
แต่ เก้าพันห้าร้อยเราขาย
แต่ของเราขาย สองหมื่นห้าพัน ติดกันเลย ผมบอกทำไมไม่ซื้อที่ข้างๆนี่ผมจะมาออฟฟิศผมเขียนแบบเสร็จแล้วเขาบอกว่าแม่เขาอยากได้เอาตรงเนี้ย แม่เขาสั่งให้ซื้อตรงเนี้ยอยากได้ตรงนี้เขาชอบใจตรงนี้ เออเป็นเรื่องที่แปลกมากแล้วเขาก็บินมาซื้อ
มามาจากออสเตรเลีย
มาจากออสเตรเลีย เพราะตรงเนี้ยถ้าเราทำบุญ เราก็ต้องได้บุญเราต้องอิ่มบุญ อ่าชีวิตเราก็ดีขึ้น ธุรกิจเราก็ดีขึ้น ครอบครัวเราก็ดีขึ้น ทำให้ การดำเนินชีวิตต่อไปเราไม่ผิดพลาด ยิ่งทำบุญแล้วรู้เป้าหมายว่าเราไปไหน เวลาเราตายแล้วเราจะไปไหนมันสำคัญที่สุด พอเราเกิดมาชาตินี้มันก็แค่เป็นคน ถามว่าเป็นคนแล้วทำไงเดี๋ยวก็ตายใช่ไหม คนมีเงินร้อยล้านพันล้านเดี๋ยวก็ตาย แต่ตายแล้วไปไหนนั่น นั่นมากกว่า ที่เราต้องคิดที่ต้องมีคนบอก หลังจากทำบุญแล้วมีอาจารย์ดีๆบอก มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เอาเรื่องราวชีวิตจริงให้ให้ดู มีเคสตัวอย่างให้ดูมากมาย เราเข้าใจมากขึ้น เราก็ดีขึ้น คนที่เข้าใจผิดคิดว่าเราช่วยหลวงพ่อนะ
ก็เนี่ย ช่วยงานช่วยงานไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยหลวงพ่อหลวงพ่อท่านโอเคอะ
หลายคนบอกว่าเอ้ยเราไปช่วยหลวงพ่อกันช่วยหลวงพ่อกันโอ้แต่ก่อนเราคิดว่าเราไปช่วยหลวง่พ่อจริงๆเราไม่เข้าใจเออทำบุญก็หลวงพ่อสร้างวิหารแล้วก็ช่วยหลวงพ่อดิเอาเงินไปช่วยหลวงพ่อสร้างวิหาร
ไม่ใช หลวงพ่อช่วยเรา
สร้างสภา สร้างเจดีย์ อ้าวเราช่วยหลวงพ่อ เอาไปมาเดี๋ยวนี้โอ้โห ตาย หลวงพ่อช่วยเรา <laughs> คือเปลี่ยนคำพูดเลยอ่ะคือนี่คือความเข้าใจผิดไง ถ้าเราเข้าใจผิดเราก็ช่วยหลวงพ่อหลวงพ่อตลอดชีวิตเราก็ช่วยหลวงพ่อเออ แต่ที่จริงที่ไหนได้หลวงพ่อมาโปรดเรา เหมือนพระท่านมา ตักบาตรอะ แต่ก่อนคิดว่าพระไม่มีข้าวฉันคงมาขอข้าวเรา <laughs> แล้วก็ตักบาตร แต่ไหนบ้างท่านมาโปรดสัตว์ เพื่อให้เราได้บุญ คืออ่าคือหลายคนที่ ที่ไม่เข้าใจ
ทันทีที่วางปัจจัยลงบนผ้ารับประเคน ตัดสินใจนำทรัพย์ก้อนสุดท้ายในชีวิต มาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา อุปมาเหมือนการฉลองวิ่งเข้าเส้นชัยได้เป็นผลสำเร็จ ชนะแล้วซึ่งความตระหนี่ที่ตัดรอนสายสมบัติมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ทำให้วันนี้ชีวิตของคุณสุทัศน์และคุณเบญจวรรณ นันชัย เจ้าของบริษัท เอ็น ซี เอส Go b r e d จำกัด มีแต่รอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติ เพราะได้เปลี่ยนก้อนขนมปังก้อนเล็กๆ นับหมื่นนับแสนชิ้น ให้กลายเป็นดั่งเพชรพลอยอันล้ำค่า สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองยาวนาน กลั่นเป็นดวงบุญสว่างไสวติดแน่นณกลางใจ ด้วยการรื้อผังจน สร้างผังรวยถาวรให้เกิดขึ้นตลอดไป